ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะผมก็วันนี้อยู่ช่อง SunnyDay เองจ้าเกม เจ็ด บาปหรือ The Daily Sin นะครับ The Seven Deadly Sin นั่นเองนะครับ เจ็ด บาปมาอีกแล้วนะฮะ กับ เกมนี้ก็วันนี้เนี่ยเราไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครระดับ SR ที่ทุกคนสามารถปั้นได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ เหมาะสำหรับการนำมาใช้เล่นในผ่านผ่านด่านแล้วก็ พี พี อย่างมากเลยนะฮะ ก็จะเป็นตัวอะไรมาดูกันเลยละกันนะครับ ก็ตัวที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็จะเป็น ตัวละครระดับ SR นะครับผม ก็คือ อัศวินศักดิ์สิทธิ์กิลธันเดอร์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 อย่างนั้นเองนะครับผม skill กิลธันเดอร์นั่นเองนะครับ ก็เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับผมของเราเนี่ยฮะพี่น้อง นะครับผม ค่อนข้างหล่อเท่ทรงผมสวยสลวยสวยเก๋จริงๆนะครับ ก็ทำไมถึงมาแนะนำตัวนี้นะเพราะเขาเป็นตัวละครสาย buff นะครับผมที่ค่อนข้าง ควรที่จะต้องมีนะครับ เป็นตัวละคร buff หมู่นะครับ buff การโจมตี นะฮะที่เหมาะมากๆสำหรับการลงบาดาลนะครับ หรือการใช้ฟาร์มนะฮะ ก็มาดูที่ด้าน skill ของกิลธันเดอร์กันดีกว่านะครับ ก็ตอนอื่นเลย skill ธันเดอร์เนี่ยจะเป็นธาตุพลังชีวิตนะครับเผ่ามนุษย์นะครับผม skill แรกก็คือสายฟ้าฟาดนั่นเองนะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับ ศัตรูทั้งหมดนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายแตกร้าวด้วยนะฮะ ก็คือการแตกร้าวก็คือการสร้าง damage สองเท่าแก่เป้าหมายที่มี effect buff นั่นเองนะครับ ก็คือ เมื่อเป้าหมายเนี่ยมี debuff ติดอยู่บนหัวก็ทำให้เขาตีได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ ก็เป็นสองเป็นสามก็ไม่มีอะไรนะครับ เพิ่ม damage ขึ้นมาจาก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นทางด้านท่าสองนะฮะ skill buff ที่ค่อนข้างโกงนะฮะมากๆนะครับ จะเป็น skill buff คล้ายๆกับเฮลบัม เอส เอส อาร์ เลยทีเดียวนะฮะ นะผมผมจะพาไปดูนะฮะนี่เฮลบัมเฮลบัมแป๊บนึงนะฮะเฮลบัม เอส เอส อาร์ นะครับผม แต่เมื่อกี้นี้เป็นตัว SR นะ นี่ skill คล้ายกันนะครับ แต่เฮลบัมเนี่ยจะ buff อ่าเป็นเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนี่ย แล้วก็สูงสุดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็นความเสียหายด้านการโจมตีนะฮะ แต่กิลธันเดอร์นั้นดีกว่านั้นครับผม กิลธันเดอร์นั้น buff ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ สอง turn นะฮะ เวลสองคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เวลสาม หกสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะฮะ พ่อแม่นะครับ ผมบอกได้เลยคำเดียวว่า buff เยอะชิบหายนะครับผม คือ buff หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ buff ให้ตัวสายตีเรานี่คือตีหน้าสั่นนะครับ ได้ยืนคู่กับ อีเฮาเซอร์นะฮะเฮาเซอร์นี่ปั่นรัวๆบอกเลยนะฮะแล้วเขาเป็นอัศวินเนี่ยแล้วก็เผ่ามนุษย์ด้วยกันนะครับได้ skill buff กับเฮาเซอร์ด้วยนะครับเพิ่ม อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนทางด้าน ulti นะครับผมจักรพรรดิสายฟ้าลงทัณฑ์นะครับผมจะทำการสร้างความเสียหาย เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันประมาณ ห้าร้อย นะครับ อันนี้ผมอัพมาเลเวลสี่แล้ว จริงๆ skill เวลแรกก็จะประมาณ ห้าร้อย นะครับ ให้ศัตรูหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ถูกไฟช็อตนั่นเอง เป็นเวลาสี่ turn นะ skill ไฟช็อตนี่คือจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของปริมาณ damage ที่สร้างขึ้นทุกครั้งที่จบ turn ก็คือเมื่อศัตรูติดไฟช็อตแล้วเนี่ย เขาโจมตีเรามาเขาก็จะโดน damage นะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้าง skill ที่ดีมากเลยเนี่ยนะครับ สำหรับอัศวินกิลธันเดอร์นะครับผม เอกลักษณ์ของเขานะผมก็จะเป็น พลังแห่งจักรพรรดิสายฟ้านะครับผมเพิ่มความสามารถ ด้านการป้องกันนะครับให้กับอัศวินพวกพ้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน พี วี พี นะครับผมเขาบอกว่าอัศวินพวกพ้องนี่ก็คือเพิ่มให้ทุกตัวนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน พี วี พี นะเฉพาะใน พี วี พี เท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นตัวที่เอาไปยืนเป็นตัว sup เพิ่ม def ให้กับตัว ที่ พี พี เราได้นั่นเองนะครับผม อ่า ส่วนทีมที่ผมแนะนำนะครับในการเอาไปใช้ เล่นนะครับ ก็จะเป็นสำหรับผมนะสำหรับผมจะใช้เป็นทีมนี้อยู่นะฮะก็คือ sup เนี่ยเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ก็จะมีกิลธันเดอร์มา buff skill นะครับ แล้วก็ให้บันเขียวแล้วก็ทันเทาเซอร์แดงในการ จัดการศัตรูเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะว่ามันจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปลงดันสักดันหนึ่งแล้วกัน นะฮะ เอาเป็นดัน เอส พี นี่แล้วกันนะครับ ดัน เดี๋ยว เอส พี อ่ะ ดันง่ายๆ เอส พี นะครับ ดัน เอส พี แล้วก็ เป็นด่านสีฟ้าแล้วกันนะครับ ที่เขาว่ายากยากกันเนี่ย นะฮะอีมังกรตัวนี้เนี่ยมันจะขนาดไหนนะครับ ตอนเรามีกิลธันเดอร์แล้ว ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นนะครับ มาดูกันนะฮะ เข้าด่านมา เข้าด่านมาแล้ว มาเรามีกิลธันเดอร์นี่ครับ มอนตัวแรกๆก็จัดไม่เท่าไหร่นะฮะ ก่อนอื่นเราก็ทำการ buff ก่อนเลยนะครับ เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ แล้วก็ให้บันของเรานะครับ ดูด stack ครับ แล้วก็ตีไปนะฮะ ปึ๊บ อืม เพิ่มพลังโจมตีครับ แล้วก็ตัว damage เรานะทำการโจมตีเลย นี่ เจ็ดหมื่นหก บอกเลย นะฮะ แล้วถ้าเราเป็นเฮาเซอร์ล่ะ เรามาดูเฮาเซอร์ฮะ อุ้ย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 เบาเบาเบาลูกเบาเบา อันนี้คือตีแพ้ธาตุนะ คือตีตัวแพ้ธาตุนะฮะ skill เฮาเซอร์ไปครับ เอ้ย เอาเป็นกิลธันเดอร์ตีแล้วกัน ตรงนี้ อืม สามหมื่นเจ็ด เบาๆที่ไหน บอกเลยนะครับ เบาที่ไหน เกรงใจหรอกนะ นะฮะ ไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไป ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ผิด ผิด ผิดเรื่อง โอเค ดู stat ครับ แล้วก็เก็บ จริงๆอยากใช้ skill buff นะครับ แล้วก็ไปตีมังกรอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่ามอนตายไหม เก้าพัน นะครับ มันแพ้ธาตุแหละนะครับ แล้วก็ skill buff หมดแล้ว ก็คือพอเรามีกิลธันเดอร์เนี่ยทำให้เราเล่นแบบด่านได้ง่ายขึ้นมากๆนะฮะ เราก็ใช้ skill โอเค เก็บกวาดเรียบร้อยนะฮะ มาครับ เรามาเจอกับอีมังกรเวนนะฮะ ที่ทุกคนบอกว่าอย่าให้มันได้เปิด ulti นะครับ <laughs> ถ้ามันเปิด ulti ทีนี้บอกเลยนะ ตายยกตี้นะครับ เออ ถ้าใครสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้นะ ถ้ามันเปิด ulti ทีนี้ตายยกตี้นะฮะ skill ไปครับ เรา buff กิลธันเดอร์ก่อนนะครับ คือถ้าไม่ buff เนี่ย ตีแทบไม่เข้ามันเลยนะ บอกเลย เออ มันถึกมากนะครับมอนเนี่ย สี่หมื่นเก้าอะไร ให้หมื่นแปดนะครับ แพ้ธาตุนะครับ อีมังกรเวนนี่แบบเป็น เป็นตัวเวนจริงๆนะ บอกเลยนะครับ ใครที่เคยเจอมาครั้งแรกนี่บอก โอ้โห มังกรตัวเดียวนี่ง่าย อย่าให้มันเปิด ulti นะน้องๆ เปิด ulti ทีรู้เรื่องนะครับผม โอเค ไปครับ กิลธันเดอร์ เปี้ยงเข้าไป หกหมื่นนะครับผม อืม เรียบร้อยนะครับผม เนี่ย เห็นไหมผ่านง่ายๆเลยนะครับ มีกิลธันเดอร์มาช่วยเพิ่ม damage ให้กับตัวละครเรา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เราก็ได้หนังสือมาฟาร์มกันได้แล้วนะครับ แล้วก็กิลธันเดอร์สามารถเอาไปลงได้ทั้งทางแทบทุกสถานที่นะครับ ก็คือสามารถลงหนังสือ ลงดันเก็บฟาร์มเวลต่างๆนะครับ ดัน เอส พี ดันอะไร ลงได้ทุกที่จริงๆนะฮะ แม้กระทั่ง พี วี พี นะครับ อ่ะ แล้วผมพาไปดูทีม พี วี พี ผมด้วยแล้วกันนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ลงให้ดูเนี่ย ก็ ผมจะดูให้ดูทีม พี วี พี นะครับ ก็จะเป็น อ่ะ ทีม พี วี พี ผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอากิลธันเดอร์มาเป็นตัว support นะครับ หรือจะเอามาเป็นตัวยืนก็ได้นะครับ ถ้าไปเอาตัว main ปุ๊บเนี่ย ก็จะทำให้กิลธันเดอร์สามารถ buff ให้กับสองตัว damage ของเรา แล้วก็โจมตีศัตรูได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ หรือเราจะเอามาเป็นตัว sup เพื่อให้ยืนเอาเอกลักษณ์ของเขานะครับ เอกลักษณ์ของเขาที่ผมบอกไปนะคือเพิ่มพลังป้องกันนะครับ ให้กับอัศวินพวกพ้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ มันก็จะทำให้ตัวใน พี พี เราเนี่ยถึกขึ้นนะครับ แล้วโดน damage แทบไม่เข้าเลยทีเดียวนะ ก็คือทำให้ตัวใน พี พี เราเนี่ย หรือตัว damage ของเราเนี่ย มันตายยากขึ้นนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะทีมแบบนี้นะครับ ก็จะเหมาะมากสำหรับการเอากิลธันเดอร์เนี่ยมายืนเป็น support นะครับผม หรือเอามายืนเป็นตัว ยืมมาเป็นตัว buff พลังโจมตีให้ก็ได้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ไปได้ทุกที่จริงๆนะครับสำหรับกิลธันเดอร์นะครับเป็นตัวแนะนำนะครับหนึ่งตัวละครนะครับระดับ SR ที่ ดีมากๆนะครับสำหรับกิลอัศวินกิลธันเดอร์นะครับ แล้วก็ยังเอาไปสามารถลง ลงบอสนะครับบอสเทานั่นเอง นะครับศึกทำลายล้างนะฮะนี่ก็จะเป็นทีมบอสเทาผมนะนี่เอาไปทีมตีบอสเทาก็จะมีกิลธันเดอร์มาเป็น buff ให้ด้วยเหมือนกันนะครับได้ buff พลังโจมตีทำให้เราตีบอสเทาได้เร็วขึ้นนั่นเอง นะฮะแล้วก็อลิซาเบธ heal แรงขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นคือบอกได้เลยว่ากิลธันเดอร์เนี่ย ไปได้ทุกที่บนโลกใบนี้นะครับไม่มีโลกไหนใน เจ็ดบาปนะครับที่เขาไปไม่ได้นะฮะและชุดแฟชั่นของเขานี่บอกได้เลยว่าเด็ดดวงทุกชุดฮะ ดูฮะทุกคน พูดเลยเลยแต่ละชุดแม่งอย่างเท่นะครับผม เท่ชิบหายนะฮะเป็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เท่ชิบหายนะครับผม เออ โหดูดิ คนที่อะไรเท่ชิบหายนะฮะ นี่มึง SR มันเป็นตัว SR ทุกคนเป็นตัว SR ที่แบบหาไม่ยากนะฮะนี่ดาบโหดูดาบดิ เท่ดาบนี่มันเท่จังอะ ราคาแปลงโฉมนะทุกคนซื้อได้นะครับ นะบอกเลยว่า กิลธันเดอร์ครับผม ไปหามาใช้ซะนะครับผม นี่ขนาดผมมีดาบเป็น SR หนึ่งนะนะมันก็ไม่ค่อยเท่พอแล้วกันนะฮะ พอได้เลยตัวละครนี้นะครับหรือถ้าใครหามันไม่ได้หรือสุ่มมันไม่ได้จริงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะตอนนี้ร้านค้านะครับ ร้านค้าเหรียญเนี่ยมีให้แลกนะครับผม มีให้เราแลกอยู่นะครับ ร้านค้าเหรียญนะฮะ มีให้เราแลกอยู่นะครับก็สามารถไปแลกกิลธันเดอร์ได้นะฮะเหลืออีกสองวันเท่านั้นนะฮะ ก่อนที่เราคลิปเราจะลงนั่นเองนะครับก็ถ้าคลิปเราลงไปอีกสองวันเนี่ยไม่ได้มาแลกกิลธันเดอร์ก็บอกได้เลยว่าคุณพลาดแล้วนะฮะ ก็มาดูจับจองใช้สอยกิลธันเดอร์ได้นะฮะใช้แค่ยี่สิบเหรียญเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่า ดีงามฮะ ก็คือนอกจาก อาเธอร์อาเธอร์แดงที่เป็น SSR แล้วก็จะมีตัวนี้แหละที่แนะนำสุดๆเลยนะครับที่ให้ใช้กันนะครับ ผมสวยตลวยสวยเก๋ตัวนี้นะฮะอัศวินกิลธันเดอร์ครับผม ก็ยังไงซะวันนี้ก็เราจะมารีวิวอัศวิน กิลธันเดอร์กันเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ยังไง part นี้เนี่ยผมขอลาตัวไปขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับกับเกม เจ็ดบาทหรือ The Seven Deadly Sins กันอีกใน part หน้าแล้วกันนะครับ กับอัศวินรูปหล่อกิลธันเดอร์คนนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง SunnyDay เองจ้าถ้าชอบนะครับผมก็สำหรับวันนี้ คงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าครับผมบ๊ายบายครับ